มาแซ่บ Today กันต่อค่ะพี่กอล์ฟเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ
ครับผม
เราจะนำเสนอในเรื่องของนวัตกรรมนี่
จ้ะอืม
นวัตกรรมนี่สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่าทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
ครับ
แต่ละอย่างเนี่ยเขาก็มีการวิจัยมีการค้นคว้ากันมาจนกลายมาเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ออกมาเพื่อให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นจากแต่ก่อนนั่นเอง
จ้ะ
วันนี้ข่าวแรกของเรานำเสนอนวัตกรรมเกี่ยวกับผู้สูงอายุละกัน
อืม
ทำให้ท่านทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับ
กับชุดนะคะเป็นเรื่องราวของชุด bodysuit เรเชล
อืมมันเป็นยังไงอะ
มันเกี่ยวข้องยังไงกับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้สูงอายุต้องบอกอย่างนี้ ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่า MTEC เนี่ยเขามีการ วิจัยแล้วก็มีการนำเอานวัตกรรมล้ำสมัย bodysuit เรเชลเนี่ยเป็นชุดพยุงสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งชุดนี้จะทำให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้น ชุดนี้เลยอันนี้เป็นต้นแบบนะ จริงๆเขามีต้นแบบแล้วก็นำเสนอกันไปผ่านงานวิจัยต่างๆ จนกลายมาเป็นชุด Everyday Look ได้แล้ว
ครับ
งานต้นแบบนี้นะคะก็เป็นการช่วยในเรื่องของใส่เข้าไปแล้วจะช่วยกระชับ กล้ามเนื้อพยุงกล้ามเนื้อต่างๆ ในส่วนของหลังจนลามไปถึงสะโพก
ฮะ อืม
นะคะ แล้วก็ทางสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะคะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนค่ะ มีการเปิดตัว bodysuit เรเชลขึ้นมา อย่างที่เราได้รู้กันว่าบริษัทวาโก้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสรีระของผู้หญิงอยู่แล้วอะไรแบบนี้
ครับ
โดยบอกเลยนะคะว่าฟีเจอร์เด่นของชุดนี้เป็นเรื่องของการเสริมสร้างการทำงาน แล้วก็พยุงกล้ามเนื้ออย่างที่ฝนได้บอกไปแล้ว ด้วยนวัตกรรมการทอแล้วก็ตัดเย็บเข้าด้วยกันนะคะทำให้ชุดเนี่ยสามารถเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ของร่างกายให้ผู้สูงอายุเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้นปลอดภัยขึ้น
ครับ
support กล้ามเนื้อตั้งแต่ช่วงหลังลงมาถึงสะโพกเลยนะคะเขาก็จะมีการกล้ามเนื้อได้ทำงานร่วมกัน ช่วยให้การยกของหรือการเดินเหินต่างๆ เคลื่อนไหวตัวต่างๆเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย และแน่นอนเส้นใหญ่เนี่ยนะคะ ก็ใส่แล้วไม่คัน ใส่สบายค่ะ ไม่ระคายเคืองผิวด้วยค่ะ แล้วก็ยังมองในเรื่องของดีไซน์ อย่างที่เห็นไปมันจะมีชุดต้นแบบไป
ครับ
แล้วก็มีการวิวัฒนาการเป็นนวัตกรรมต่างๆ ขึ้นมาจนกลายเป็นชุดที่สามารถใส่ได้ทุกวันนี่กับ
เออ
bodysuit เรเชลนั่นเองค่ะ
ก็ดีแหละผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่โดยมากก็จะปวดเนื้อปวดตัว
นี่นะคะ ดีไหมพี่ก๊อฟ คือเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
เออ ครับ ไม่อีกหน่อยแล้วฮะก้าวเข้าไปแล้วครับ
<laughs> ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยฝนอาจจะเห็นใส่ฝนใส่ชุดเลเชลด้วยนะ
ฮะ
bodysuit เรเชลเพราะต้องพยุงหลัง
อ่ะพี่ ไว้จะรอดู
<laughs> <laughs> ไม่ต้องรอสูงอายุตอนนี้ก็ต้องการเหมือนกันค่ะพยุงหลังกันนิดนึง
อ่ะไปอีกหนึ่งนวัตกรรมคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเมล็ดข้าวผสมเนื้อ
เออ
นึกถึงอะไรกันฮะ เมล็ดน่าจะเป็นข้าว
ข้าว
ไป
นี่
คลุกกับเนื้อไป
จินตนาการถึงข้าวหน้าเนื้อไปแล้วอ่ะ
เอาเนื้อมาห่อข้าวเอาข้าวไปห่อเนื้อ
อุ๊ยหิวเลยอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิฮะนี่ต้องมาฟังฮะ
อืม อา
นวัตกรรมนี้นะครับวิจัยโดยชาวเกาหลีใต้คุณผู้ชม
ค่ะ
น่าสนใจมากๆนะฮะเขาบอกว่ากำลังประสบความสำเร็จที่เห็นเนี่ยฮะนี่คือเมล็ดข้าวเห็นไหม
อุ๊ย ค่ะ อุ๊ยเมล็ดข้าวสีชมพูเนี่ยเหรอคะพี่ก๊อฟ
นี่นะฮะสีชมพูนี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นการปลูกถ่ายเซลล์เนื้อวัว
ค่ะ
เข้าไปในเมล็ดข้าว
โอ้โฮล้ำมาก
เขาบอกว่ามันในอนาคตเนี่ยฮะจะกลายเป็นแหล่งโปรตีน
ค่ะ
เป็นทางเลือกนะสามารถจะทานเพื่อแทนเนื้อวัวได้
อืม
นะครับ เมล็ดข้าวเนี่ยนะฮะจะมีการกระจายตัวครับของเซลล์กล้ามเนื้อและเซลล์ไขมันทั่วทั้งเม็ดข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะปูทางไปสู่การพัฒนาอาหารในอนาคตด้วย โดยข้าวเนื้อเนี่ยครับถือว่าเป็นข้าวชนิดแรกที่ใช้อนุภาคเมล็ดพืชเป็นฐานในการปลูกฝังนะฮะกล้ามเนื้อแล้วก็เซลล์ไขมันของสัตว์
ค่ะ
อ่านไปอ่านมาเล่าไปเล่ามาเดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่เอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆเขาเหมือนมีการนำเซลล์ของเนื้อเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉีดผสมเข้าไปเลย
ปลูกถ่ายเซลล์เนื้อวัวในข้าว
เหมือนคุณน่ะทานข้าวไปพร้อมกับเนื้อ
อืม คือเป็นเหมือนอาหารอนาคตน่ะคือก่อนหน้านี้เราก็อาจจะเห็นแบบอาหารที่มาจาก plant based ไปแล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารอนาคตเหมือนกันคือข้าวที่ปลูกถ่ายเซลล์เนื้อวัวลงไปในเมล็ดข้าวเลย
ทานแล้วได้โปรตีนไปเลย
เออ
ทานแล้วได้ประโยชน์จากเนื้อสัตว์ไปเลยบางคนไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ไง
โอ้ ใช่พี่ก๊อฟเพราะ
ขี้เกียจเคี้ยวอย่างงี้
เออเคี้ยวยากเหนียวทานข้าวไป
เคี้ยวยาก ผสมเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยนะฮะมีหลายรสชาตินะ
อืม
มีรสชาติแบบเนื้อเล็กน้อย
อา
รสชาติแบบโปรตีนจากพืช
ค่ะ
รสชาติครีมเนยที่นุ่มนวล
โอ้โฮบรรยายเสียหิวเลยพี่ก๊อฟ
นี่แค่บรรยายก็น้ำลายสอแล้วนะเขาบอกว่าโปรตีนนะจะมีมากกว่าเดิม 8% ไขมันมากกว่าข้าวธรรมดาถึง 7% เฮ้ยก็เข้าท่าดี
<laughs> เอ อ ค่ะ อืม อืม ทานข้าวไปก็ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตจากข้าวแล้วก็ได้ทั้งโปรตีนจากเซลล์เนื้อวัวที่เขาปลูกถ่ายเข้าไปด้วย
อยากลองเหมือนกันนะไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะทำออกมาขาย
เออ อันนี้อาจจะเป็น future food อาหารในอนาคต
ใช่
แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับนวัตกรรมทางด้านอาหารเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแหละเนาะ
คิดได้เนอะ
อืมเจ๋งมากเลยอะ
เกาหลีใต้นะฮะเก่งมากเก่งมาก
อะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเป็นนวัตกรรมที่มาช่วยเหลือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมพี่กอล์ฟรู้จักหนอนนกไหม
ครับ หนอนนก
หนอนมันก็เป็นหนอนที่เป็นบางทีมันเป็นอาหารของตัวนกอะก็จะเป็นแบบหานกเป็นหนอนที่อยู่ในช่วงของวิวัฒนาการการเป็นหนอนแล้วพอเดี๋ยวเขาโตจากนั้นเนี่ยเขาจะเป็นแมลงปีกแข็งแหละแต่เขาว่ากันว่าหนอนนกเนี่ยมันช่วยกินพลาสติกได้
ฮะ
เออ
เหรอ
เขาก็เลยคิดว่าจะเอาหนอนนกเนี่ยมาช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะไปช่วยกินพลาสติกแล้วก็โฟมนะคะที่เป็นปัญหาโลกร้อนอยู่ในขณะนี้เนี่ยหนอนนก
อืม เนี่ยเหรอกินพลาสติกได้ด้วยเหรอ
เขาเนี่ยค่ะงานวิจัยมาแล้วก็ทำการทดลองมาว่าหนอนนกเนี่ยสามารถกินพลาสติกแล้วก็โฟมได้นะคะ
โอ้ ครับ
แล้วก็เขาก็เลยมีการวิจัยค่ะโดยนักวิจัยในสิงคโปร์ค่ะออกมาบอกว่าหนอนนกที่หาซื้อกันง่ายๆตามร้านอาหารสัตว์นะคะสามารถย่อยสลายพลาสติกแล้วก็โฟมได้ซึ่งขนาดนี้อย่างที่เราก็ได้รู้กันเนาะว่าปัญหาโลกร้อนต่างๆเนี่ยก็มาจากพลาสติกนะคะขยะโฟมต่างๆที่มันแบบว่าทำลายยากนะคะแล้วก็ มันเป็นภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะคะและแน่นอนค่ะว่าเขาว่ากันว่าจะมีการทำวิจัยให้ช่วงเวลาของการเป็นหนอนนกยาวขึ้น
ครับอ๋อ
พอเวลาเป็นหนอนนกยาวขึ้นเขาก็จะมีการกินโฟมกินพลาสติกได้ยาวขึ้น
ฮะ ครับ
เป็นเหมือนกับทำให้วงจรชีวิตของตัวหนอนนกเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นานหน่อย
อื
แต่ว่าอยู่ในช่วงของการวิจัยอยู่นะคะว่าจะสามารถในอนาคตจะสามารถจะขยายช่วงเวลานี้ได้ไหมก่อนที่เขาจะเป็นแมลงปีกแข็งต่อไป
มๆๆๆ ครับ ก็คือว่าเราจะพยายามใช้ประโยชน์จากอายุขัยของเขาในช่วงนั้นอืม
ถูกต้องใช่แล้ว circle ในชีวิตของเขาอะให้ขยายช่วงนี้ออกไป
อืมๆอาก็เข้าท่า
แต่ มันก็เป็นเหมือนไอเดียที่ดีนะแต่ว่าถ้าหากว่าคิดอีกมุมหนึ่งต้องใช้หนอนนกขนาดไหนที่สามารถที่จะกินพลาสติกและโฟมทั่วโลกได้พี่กอล์ฟ
ฮะ โอ้โฮ
อันนี้มันต้องอยู่ที่ต้นเหตุและเราต้องลดการใช้พลาสติกและโฟมไหมอะ
ดีกว่าไม่งั้นหนอนนกจะแบบเยอะมากครับ
เนาะ น้องอิ่มเลยแหละ
จะได้ไปทำลายให้อะมันจะเยอะมากอะเอาไหมล่ะ
กลายเป็น ปริมาณประชากรหนอนนกเนี่ยอาจจะล้นโลกได้เหมือนกันนะอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในไอเดียนะคะในเรื่องของการ
อืม อืม
กำจัดพลาสติกแล้วก็โฟมก็เป็นหนึ่งในไอเดียที่ดีเหมือนกัน
ครับ อืมคุณผู้ชมครับผมพาไปอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะฮะ
โอ้เป็นเรื่องราวที่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
พูดถึงโดรนนะฮะโดรนนี้ชื่อว่า Evitan Drone นะฮะ
ค่ะ
ก็โดรนนี้เนี่ย เป็นงานวิจัยนะครับของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะฮะเขาผลิตขึ้นมานะครับเพื่อไปช่วยเรื่องของการสำรวจธรรมชาติการสำรวจป่า
ค่ะ
ชายฝั่งอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ในการผสานความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศกับความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติริมชายฝั่งอย่างสอดคล้องนะฮะให้เป็นไปด้วยกันได้ดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เขาพัฒนามาฮะเพื่อให้ใช้งานครับด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยที่จะแบ่งทั้งหมดเป็น3เฟสด้วยกันคุณผู้ชมนี่นะฮะเฟสที่1นะครับเขาจะมีการบินนำร่องนะครับสำรวจฮะทำแผนที่ทรัพยากรป่าไม้ของไทย ให้อัปเดตนะครับทั้ง 11 อุทยานแห่งชาติจำนวน 13 ไร่ด้วยกัน เยอะนะ
13 ล้านไร่เลยนะคะโอ้
13 ล้านไร่
เยอะมากค่ะพี่ป๊อปค่ะ
เยอะมาก เยอะมาก เฟสที่2นะฮะมีการเตรียมสำรวจครับชายฝั่งทะเลไทยนะฮะเฟสที่3ครับเป็นโครงการรักษาความปลอดภัยในเมืองนะฮะซึ่งจะมีการมอบให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งหมด
ค่ะ
14 ลำด้วยกันครับนำไปใช้งานแล้วนะฮะโดยขณะนี้ครับอยู่ระหว่างดำเนินการในเฟสที่ 2 เป้าหมายนะครับก็เพื่อถ่ายภาพและอัปเดตแผนที่นะฮะชายฝั่งให้เป็นปัจจุบัน
ค่ะ
รวมทั้งพัฒนาฐานข้อมูลชายฝั่งของประเทศไทยนะครับ
อืม
ซึ่งในปี 2516 เนี่ยอีวิทันนะฮะได้นำร่องฮะใช้สำรวจป่าไม้ 13 ล้านไร่ สามารถแก้ปัญหาครับการบุกรุกพื้นที่ป่าแทนการใช้เฮลิคอปเตอร์
อ
สามารถืลดต้นทุนนะครับได้ถึงครั้งละ
ม
100,000 บาท
โอ้โฮ
และเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการสำรวจที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นคือเล็กกว่าก็สำรวจได้มากกว่านะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกครับอาทิเช่นติดตามครับการกัดเซาะชายฝั่งเพื่อวางแผนป้องกันและฟื้นฟูชายฝั่งนะฮะยังมีการติดตามมลพิษทางทะเลตรวจจับครับคราบน้ำมันมีการช่วยประเมินศักยภาพของทรัพยากรทางทะเลสามารถช่วยเรื่องการวางแผนนะครับการพัฒนาชายฝั่งที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่คือสุดยอดเลยนะขณะนี้นะฮะแผนการนะครับการดำเนินงานของอีวิทันนะครับกับชายฝั่งเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบเทคโนโลยี
โอ้โฮ ค่ะ
ระยะเวลาทั้งหมดเขาจะใช้ประมาณสัก 8 เดือน
ค่ะ
จะครอบคลุมนะฮะระยะทาง 480 กิโลเมตรตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยรูปตัวกอนะฮะ
อืม
เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ครับบินเลาะไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับนะฮะจากชายฝั่งนะฮะมาสิ้นสุดที่ไหนฮะที่ปากน้ำประแสนะครับที่จังหวัดระยองนั่นเองเขาก็จะมีการเก็บข้อมูลของคลื่นแล้วก็ปะการังนะครับรวมทั้งมีการนะฮะตรวจสอบข้อจำกัดต่างๆในการทำงานอาทิเช่นอะไรล่ะเช่นความแรงฮะจากลมทะเลนะครับทิศทางทั้งตอนสว่างแล้วก็ตอนมืดเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ไปสู่เฟสที่ 3 กันฮะเฟสที่3เนี่ยนะครับก็ทำความร่วมมือครับกับหน่วยงานตำรวจนะฮะเพื่อจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังภัยเพื่อประชาชนโดยที่จะมีการบินลาดตระเวนสังเกตการณ์นะฮะและบริหารจัดการในเมืองนะครับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าอุบัติภัยในอนาคตนะครับ
ค่ะ
จุดเด่นมาจุดเด่นกันหน่อยบอกแล้วเรื่องนี้ต้องยาวหน่อยเพราะว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีวิทันเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะที่มีลูกผสมครับระหว่างโดรนกับเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งนะฮะก็คือแบบไม่ต้องใช้รันเวย์ขึ้นได้เลยลงได้เลยนะฮะน้ำหนักครับเบา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะอีกทั้งยังประหยัดพลังงานนะครับสามารถบินได้นาน3ชั่วโมงโดย1ชั่วโมงนะฮะบินได้ถึงประมาณ 10,000 ไร่โอ้โห
โอ้โหไปได้ไกลมากนะคะ
เสียงนะฮะดังไหมไม่ดังฮะ
เสียงเงียบ
เขาบอกว่าเงียบนะฮะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมีความแข็งแรงและปลอดภัยนะฮะแล้วก็กล้องเนี่ยฮะเขาบอกเลยว่ามีความละเอียดสูงมากๆนะครับ
ค่ะ
ซูมเห็นทะเบียนรถอะเอางี้ดีกว่า
เขาบอกว่าซูมโหชัดเจนมากๆนะคะ
สุดยอด
นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่มาจากคนไทยด้วยคือเราภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะโอ้โหอันนี้อยู่ที่เฟส2แล้วเฟสแรกทำไปแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการดำเนินการเฟส2อยู่
เนี่ยฮะ ย้ำอีกครั้ง
ใช่
นี่คือนวัตกรรมนะฮะของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ใช่ค่ะ
ฝีมือคนไทย
สุดยอดมากๆเลยอ่ะจากเรื่องราวในประเทศไทยคราวนี้ไปดูเรื่องราวสิ่งประดิษฐ์ที่สเปนกันบ้าง
ครับ ครับ
พี่กอล์ฟที่สเปนเนี่ยเขามีการใช้
จ้ะ
robot dog เนี่ย
ฮะ
นี่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
ฮะ
แล้วก็ช่วยลาดตระเวนในเมืองมีจุดประสงค์ก็คือหาผู้กระทำความผิดในเรื่องของกฎจราจรนะคะเป็น
ครับ
robot dog แบบนี้เดินตามถนนไปเลยแต่ก่อนนะเขาก็มีมาแล้วนะนำร่องมาค่ะแต่ว่าเขาจะใช้การควบคุมผ่านทางรีโมททางไกลแต่ว่าตอนนี้รู้ไหมว่า
จ้ะ ครับ
robot dog ของสเปนอ่ะสามารถ ประมวลผลได้ผ่านทาง AI
โอ้
เขาประมวลผลได้เองเลยแล้วเขาก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมอนิเตอร์ผ่านทางจออยู่ในระยะไกลได้เลย
ครับ
น้อง robot เนี่ยก็สามารถที่จะลาดตระเวนไปตามถนนต่างๆหาผู้กระทำความผิดตามท้องถนนได้เลยนะคะก็
ก็ดีนะก็ดีก็ดี
เนาะก็คือเป็นการปลอดภัยด้วยนะคะในจุดเสี่ยงต่างๆก็คือให้น้อง robot เนี่ยเข้าไปทำงานแทนมนุษย์ได้อะไรแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวอนาคตเมืองไทยเราคงมีแบบนี้แหละนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่
วันนี้เวลาหมดซะแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณชุดของฝนแล้วก็พี่กอล์ฟนะจากโรสลินด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์หน้าเนาะกับแซ่บทูเดย์ค่ะช่อง9กด30มาเจอกันนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จ้ะครับ สวัสดีครับ